ครับก่อนอื่นขอสวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูคลิปวันนี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็มี ตัวนี้เป็นบอร์ดแอร์นะครับ ก็เป็นบอร์ดแอร์ของ Panasonic นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็คือ เพื่อนช่างก็ให้ลองมาเช็คดูนะครับ อาการก็คือเปิดไม่ติดนะครับเขาก็เลย ถอดออกมาแล้วก็ลองเช็คดูก็ปรากฏว่านะครับมันฟิวส์มันขาดนะครับ มันขาดในลักษณะที่ มันดำนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ เขาก็เลยลอง เอาฟิวส์ตัวใหม่นะครับ ใส่กลับเข้าไปนะครับ แล้วก็ ลองเปิดดูนะครับ ก็ปรากฏว่าช็อตนะครับช็อตอีกนะครับฟิวส์ขาดในลักษณะดำเหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองมาดูนะครับว่าปัญหามันเกิดจากอะไรนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็น ตัวธรรมดานะครับ ไม่ได้เป็นอินเวอร์เตอร์นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ นี่ก็คือบอร์ดมันนะครับ ก็ถ้าสังเกตดูดีๆนะครับ จะเห็น ฟิวส์นะครับ ตัวนี้นะครับ ที่ดำๆตรงนี้นะครับ ก็คือมันช็อตแล้วนะครับ ก็ การจะเช็คเบื้องต้นนะครับ สำหรับถ้าเกิดว่าเจออาการแบบนี้นะครับ เราจะทำการ วัดนะครับ ค่อม C นะครับ ไฟ 300 มันนะครับ ก็คือ C ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับก็ 68 ไมโครนะครับ 450 โวลต์นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะลอง วัดค่อมดูนะครับ ถ้าเกิดว่าถ้ามันขึ้น 2 ครั้งนะครับ แสดงว่า มีตัวช็อตอยู่นะครับ สำหรับตัวนี้ก็จะใช้มิเตอร์เข็มนะครับ ตั้งไปที่ R คูณ 1นะครับ สำหรับตัวนี้นะครับก็คือ C ไฟ 300 มันก็คือตัวนี้นะครับ ถ้าสังเกตดีๆมันก็จะมีเครื่องหมายบวกกับลบนะครับ ก็ทำการวัดค่อมไปเลยนะครับ ขึ้น 1 ครั้งนะครับ ขึ้น 2 ครั้งถ้าเกิดขึ้นในลักษณะแบบนี้นะครับ มันเหมือนเราใช้เข็มมิเตอร์นะครับ แตกกันนะครับ ก็คือมันมีตัวช็อตอยู่นะครับ ก็สำหรับ ตัวนี้นะครับ มันมีไม่กี่ตัวนะครับ ที่มันจะช็อตนะครับ ก็คือ 1 ก็คือไดโอดบิดนะครับ แล้วก็ 2 ก็คือ ตัว IC switching นะครับ แต่อาการนี้นะครับ การช็อตแบบนี้นะครับ เปอร์เซ็นต์ที่ไดโอด bridge นะครับ จะช็อตมีสูงนะครับ มีสูงกว่า IC นะครับ ก็คือไดโอด bridge ตัวนี้ มันเป็นเกาะอยู่หลังปิ้นนะครับ ตัวนี้นะครับ เกาะอยู่ใต้ปิ้นนะครับ ตัวนี้ ก็คือตัวนี้ เดี๋ยวผมจะลองวัดให้ดูนะครับ บวกกับ AC นะครับ สลับข้างขึ้นนะครับ ลบกับ AC สลับข้างก็ขึ้นนะครับ ขึ้นทั้งสองครั้งนะครับ AC กับ AC นะครับ ขึ้นนะครับ ก็คือลักษณะนี้ก็คือมันช็อตถึงกันหมดนะครับ มันเลยทำให้เวลาเราจ่ายไฟ AC เข้าไปนะครับทำให้ฟิวส์มันขาดในลักษณะที่มันดำเลยนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมก็จะทำการแกะออกมานะครับ เดี๋ยวผมจะวัดให้ดูข้างนอกอีกทีนะครับ ว่ามันช็อตจริงหรือเปล่านะครับ ก็นี่นะครับ ก็ได้ทำการถอดออกมาแล้วนะครับ แล้วตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเบอร์ S1 นะครับ S1 WB S60 ก็คือตัวนี้มันจะเป็น 1 แอมป์ 600 โวลต์นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะครับ นะครับ ก็คือ ฝั่ง บวก บวกกับลบนะครับ ตรงนี้จะเป็น AC AC นะครับ ก็ มันต้องไม่ขึ้นนะครับ สำหรับฝั่ง AC กับ AC นะครับ ถ้าสังเกตที่มิเตอร์นะครับ มันจะขึ้นนะครับ นี่นะครับ ฝั่งบวกกับลบนะครับ ขึ้นนะครับ นี่นะครับ ฝั่งลบบวกกับ AC นะครับ ขึ้นนะครับ สลับข้างก็ขึ้นนะครับ ลบกับ AC นะครับ สลับข้างก็ขึ้นนะครับ ก็คือมันช็อตถึงกันหมดนะครับ ก็เหมือนกับเอาไลน์กับ neutral มา ปล่อยตรงๆเลยนะครับ ใส่กันนะครับ ก็สำหรับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้อาจจะไม่เห็นเบอร์ชัดนะครับ ตัวนี้มันเป็น เบอร์ 3206 นะครับ ตัวนี้นะครับก็คือ600โวลต์นะครับ 600 โวลต์ 5 แอมป์นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะครับ ตรง ฝั่งนี้นะครับ ที่ผมใช้เข็มมิเตอร์แตะนะครับ เป็นฝั่ง AC นะครับ มันต้องไม่ขึ้นนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ นี่นะครับ มันต้องไม่ขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะกลับข้างนะครับ แต่ว่าถ้าฝั่งบวกกับลบนะครับ คือฝั่งนี้นะครับ มันจะขึ้นอยู่ครั้งหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ส่วน ลบกับ AC นะครับ มันก็จะขึ้นนะครับ อยู่ครั้งหนึ่งนะครับ นี่นะครับ แต่กลับข้างมันจะไม่ขึ้นนะครับ ถ้าขึ้นก็แสดงว่ามันช็อตนะครับ บวกกับ AC ก็เหมือนกันนะครับ มันก็จะขึ้นแค่หนึ่งครั้งนะครับ กลับข้างมันจะไม่ขึ้นนะครับ ถ้าขึ้นก็แสดงว่ามันช็อต เดี๋ยวผมจะลองเอาตัวนี้นะครับ ใส่กลับเข้าไปในวงจรนะครับ ตัวใหม่นะครับ แล้วก็จะลอง test ดูนะครับ สำหรับตัวนี้ผมก็จะทำการใส่ตัวไดโอด bridge นะครับ ก็คือ การใส่ก็อย่าให้ใส่ผิดขั้วนะครับ ก็คือฝั่ง บวกลบกับฝั่ง AC นะครับ ต้องใส่ให้ถูกขั้วนะครับ นะครับก็สำหรับตอนนี้ผมก็ทำการใส่กลับเข้าไปแล้วนะครับตัวนี้นะครับ ก็จะทำการ ล้างพิมพ์ด้วยทินเนอร์นะครับ นะครับ เดี๋ยวเราจะลองมาวัดคร่อมตรง C300 นี่อีกครั้งหนึ่งนะครับ สังเกตที่เข็มมิเตอร์นะครับ มันจะไม่ขึ้นทั้งสองครั้งนะมันจะขึ้นแค่ครั้งเดียวนะครับก็แสดงว่า ไม่ช็อตแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะทำการเปลี่ยนฟิวส์นะครับแล้วก็จะลอง test ดูนะครับว่ามันจะ ใช้งานได้หรือเปล่านะครับ สำหรับตอนนี้นะครับก็จะเปลี่ยนฟิวส์นะครับตัวนี้ก็ฟิวส์3แอมป์นะครับ ก็การ จ่ายไฟนะครับ เราก็จะจ่ายเข้า LN นะครับ12จะออกไปที่คอมนะครับ ครับก็สำหรับตอนนี้นะครับผมก็ทำการต่อไฟเข้าแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาลองเปิดดูกันนะครับว่า มันจะ ทำงานหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ ก็คือ ทำงานแล้วนะครับตัวนี้นะครับ ก็คือ สำหรับตัวนี้นะครับ ไดโอดบิดนะครับมันช็อตนะครับมันเลย ทำให้ ฟิวส์ขาดนะครับเลยไฟไม่เข้านะครับก็คือถ้าเกิดว่าถ้าเราไม่เช็คนะครับ มันก็ถ้าเกิดเราเปลี่ยนฟิวส์ไปนะครับมันก็จะ ขาดอีกนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ก็หวังว่านะครับคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับกับใครหลายๆท่านนะครับที่เข้ามาดูนะครับก็เดี๋ยวผมมีอะไรใหม่ๆนะครับผมก็จะมา แชร์ความรู้แชร์ประสบการณ์ให้กับเพื่อนสมาชิกทุกท่านได้ดูกันนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับท่านไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูคลิปวันนี้นะครับสวัสดีครับ